พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป2 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
วรุณชาดก ชายหนุ่มผู้เกียจคร้าน ในสมัยอดีตชาติ พระพุทธเจ้ายังเป็นพระโพธิสัตว์ เกิดเป็นพระอาจารย์สอนวิทยาการแก่ศิษย์ประมาณ500คน วันหนึ่งศิษย์ทั้งหลายต้องเข้าป่าเพื่อหาฟืนมาหุงอาหาร ทุกคนทำหน้าที่อย่างขยันขันแข็ง แต่มีศิษย์เกียจคร้านคนหนึ่งเห็นต้นกุ่มต้นใหญ่ คิดว่าเป็นไม้แห้งสามารถนำมาทำฟืนได้ จึงคิดว่าไม่ต้องรีบร้อนไปหาฟืนที่อื่น คิดได้ดังนั้นจึงล้มตัวลงนอนหลับไปใต้ต้นกุ่มนั้น ฝ่ายศิษย์คนอื่นๆ หาฟืนจนได้ฟืนเพียงพอแล้วจึงปลุกให้ศิษย์ผู้เกียจคร้านตื่น เมื่อตื่นขึ้นมายังไม่ทันหายง่วง ก็ปีนต้นกุ่มเพื่อจะหักกิ่งไม้ ปลายกิ่งที่กระดกขึ้นได้กระทุ้งถูกลูกตาได้รับบาดเจ็บ เขาจึงรีบหักเอากิ่งไม้ลงมาแล้วนำไปวางรวมกับกองฟืนของศิษย์คนอื่นๆ วันรุ่งขึ้นอาจารย์และศิษย์ต้องเดินทางไปเมืองอื่น จึงให้ศิษย์ทำอาหารตั้งแต่เช้ามืด โดยใช้ฟืนจากกองฟืน แต่ก่อไฟไม่ได้เพราะใช้ฟืนที่ศิษย์เกียจคร้านเก็บมา ซึ่งเป็นกิ่งไม้สดทำให้ทุกคนอดอาหารมื้อนั้น พระอาจารย์ทราบสาเหตุจึงสอนว่าบุคคลที่อาศัยการงานของคนเกียจคร้านย่อมได้รับความเสื่อมและความเสียหาย